เปื่อยๆใหม่ๆเลยนะจ๊ะฉ่ำๆเลยจ้ะ ยิ่งดึกยิ่งเย็นเข้าไปนี่ยิ่งฉ่ำเลยยิ่งเปื่อยจัด ได้ยำจ้ะได้ยำอยู่แน่นอนจ้ะ ละลายละมุนเลยจ้ะ
น้ำต้มปรุงไหมคะ ปรุงผมนะคะ แม่วางไว้ข้างล่างก่อนจ้า
เดี๋ยววางล่างมันมีไฟ มีไฟอยู่แล้วเดี๋ยวจับถาดไม่ได้ร้อน เรียกว่าคีบได้นะจ๊ะในวัวไปเปื่อยเลยจ้ะ ห่วงเดี๋ยว ต้มขมถุงหนึ่งเนาะเครื่องในวัวรวมนะครับ ต้องสี่ศูนย์
แม่น้ำต้มปรุงที่ไหน
ขมหน่อยนึงเนาะ ได้เลยจ้ะ รับห้าทอนสองหกจ้า ขอบคุณมากนะครับ ของแม่ไปไหน <laughs> จะคว้าอย่างเอาจะคว้าอย่างเดียวเลยอ่าปากหนามถ้ามือเปื้อนทางนี้นะ โอเค ทั้งหมดหนึ่งล้านสี่แสนบาทครับ แม่เอาอะไรเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวผมใส่ให้เพิ่มละกันถ้าไม่เอาอะไรเพิ่มเติมใส่เอง ร้อยสี่สิบนะเมื่อกี้จำช่วยกันได้นะ โอ้ยซึบซึบซึบร้อนร้อนร้อน
เอาไหนคะ
เฮ้ยโอ้โหผมลืมเลยขอโทษที
ผมนะคะ
ร้อยสี่สิบนะจ๊ะเห็นหรือยังโอเค นอนนอกมันเป็นเรื่องปกติ ต้มไหมจ๊ะต้มในวัวจับไปเปื่อยเลย เลือกครับจอดจองได้เลยนะจ๊ะไปเปื่อยใหม่ๆเลย
ขอบคุณค่ะของแม่เท่าไหร่จ้า ขอบคุณค่ะ
อ่าเปื่อยๆใหม่ๆเลยนะจ๊ะ
เลือกได้ค่ะ
อ่าปรุงน้ำต้มยังไงดีครับ
ปรุงแล้วจ้า
ปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะไอ้หนู โอเค สุดท้าย ลูกค้าน่าจะกลับบ้านหมดแล้ว อ่า ผมบอกสุทธิไปร้อยหกสิบไอ้ร้อยอะไรนะ
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ไอ้จ่ายแล้วเนาะ ขอทับใคร <laughs> โอเคเรียบร้อย ขอบคุณครับ
มีเวลาหายใจบ่เอ่ย
เฮ้ย กูเมื่อยแล้วเด้เมียน้อยอยู่ใส่